ผมชอบในเป็นห้าพยัคฆ์มาก ตั้งแต่ผมเล่นมาผมชอบห้าพยัคฆ์มาก เล่นได้แบบ เลดเป็กว่ะพี่ โคตรเฟี้ยว จริง
ขอบคุณนะบอสเหวง
แล้วผมขอมอบ2 ล้านนี้คืนไปให้พี่ ผมไม่เอา
เฮ้ย
จริง
เฮ้ย
ปฏิเสธนะ
เอา
เดี๋ยวรอที่เลย
โอ้โหไป
คือซีนเกือบดีละซีนเกือบดีละ
ผมไม่เอาครับ ถือว่าพี่เล่นได้แบบ
จะได้เอาเอง
ได้แบบมันมาก ต้องอย่างนี้
ไม่จริงครับไม่จริงครับพี่
แต่ผมออก
พี่จอนนี่คนเดียว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ต้องลืมแล้ว
เดินให้มันเร็วๆดิหมอ
ไอ้เหี้ยน้ำท่วมไม่ช็อตตายเหรอ
ไม่ต้องพูด
เฮ้ย
เจตือ
ในเมืองเขาตีกันจะตายหาที่จะโดนช็อตไฟโดนไฟช็อตตาย
แล้วเนี่ยมัน
อีเจ๊มึงนั่งดีๆหน่อย
เจตือหุบหน่อย
โชว์ระบบหน่อยนิดนึงอุตส่าห์ทำมาตั้งแพง
โอ้โหโชว์เลยขนาดนั้น
หมอใหม่
เออทำมาแพงก็โชว์หน่อยกระเป๋าไปละแสนสองแสนเขายังโชว์กันเต็มพารากอนเลย
โอ้โห เพื่อนเอากูเสียหมด
เฮ้ยพูดเรื่องจริง
เนาะอาภาระเนาะ
แมวหน้าจะเนาะ
เธออย่ามายืนมองหน้าเราได้ไหม
เจ๊มึงโชว์แต่ภาพได้ไหมมึงไม่โชว์กลิ่นได้ไหม
ไม่มีล้างแล้วด้วยแลคตาซอย
ไอ้ผัวเมียคู่นี้ชอบมาทะเลาะกันต่อหน้าคนอื่นเขาฮะผัวเมียคู่นี้เนี่ย ตลก
จะมาว่าเจ๊เป็นผัวเมลอนไม่ได้นะ
นั่นสิ
ส่งไปทั่ว
ดูท่านั่งเลี้ยงดี
ไม่ไหวแล้วยับแล้วตอนนี้
ความจริงแล้ว
อดอะไรตายอยาก
ปวด
คือยับโยยี่แล้ว
ซาโจ้ให้สภาเบิกเรือให้เลยไหมเห็นบ้านน้ำท่วม
ไม่ต้องพูด
เขาไม่ได้เรียกท่วมเขาเรียกรั่ว
อ๋อรั่วเหรอ
เออไม่ได้น้ำนะไฟรั่วเขาไปหานั่นน่ะ
ซาโจ้ได้ยินป่าว
เจ๊อย่าไปว่า
ได้ยิน
เจ๊อย่าอย่างเลย
เดี๋ยวตอนจบ
จะเบิกเรือได้ยังไงเราไม่มีเรืองั้นเรารวมเงินแล้วซื้อเรือให้ซาโจ้ดีกว่าเนาะ
ไม่มียังไงนายกมันเพิ่งซื้อเรือดำน้ำมา2 ลำ
เฮ้ย
พอก่อน
ซื้อเพิ่มแล้วเหรอ
กูไปแล้วกูไปแล้ว
ไม่ดีครับเจ๊ตือ
แขนไงแขนมาซื้อ
เจ๊ตึงหนูขอร้องละหนูเพิ่งสอบอยู่เนาะเดี๋ยวเขาก็
อ๋อลืม
แต่ไม่มีตังค์หรอกครับ ICOC มันก็ไม่มีสักอย่างขอโทษทีครับ
ใครโดนใครโดนอะไร
ไม่มีอะไรเลยเหรอความรักอ่ะ
ความเป็นห่วงจากเล็ก
พอจะมีอยู่
ผมออกไปนี่ผมจะลืมทุกคนแล้วนะออกจากนี่ไปอ่ะ
ทูแมนถ้าทูแมนจะลืมทูแมนต้องลืมมันจะออกจากตู้
ไม่ใช่ออกจากปากกูได้ไหม
แมนขอฟัง
เป็นไงบ้างครับห้าพยัคฆ์หนักพอยัง
เออวันนี้ไม่ได้พูดเลยอ่ะ
หมดแล้วพี่ให้เป็น
อะไรนะบอสเหวง
พี่ Thongsuk เขาคุยแล้ว
ถามว่าหนักพอยัง
สั่งได้ไหมนะพี่
หนักพอแล้วครับบอสเหวงผมยอมแล้วครับ
โอเคนะ
ไหนบอกอยากเข้าตู้ไงเห็นได้ยินว่าอยากเข้าตู้
ก็ Thongsuk ก็ทำไม่ได้เขาไปเอาคนอื่นอ่ะโอ้โหก็ตึง
โอ้ยในตู้ไม่มีปลั๊กไฟนะ
เลิกล้อเลิกบ้านผมน้ำท่วมไปทุกทีเหรอผมจะร้องไห้
คืนนี้ไม่จบ
มันไม่สนุกเลยที่ต้องมาเช็ดน้ำกลางบ้าน
มันอะไรน้ำรั่วออกมาจากสายไฟกูไม่เคยเห็น
มา
เดี๋ยวเขา Thongsuk ยังไม่มาเนี่ย
รอ Thongsuk ใช่ไหม
ได้ป่ะครับ
ถ้ารอ Thongsuk งั้นเอาเล่นเรื่องบ้านเป็นน้ำท่วมต่อเลย
ไปยาว
ใครก็ได้ตีหมอให้กูทีดิวะ
อย่านะตีหมอโดนใบนะ
อย่านะโอ่งกูตามตีถึงบ้านนะโอ่ง
เฮ้ย
อ้าว
นี่คุณโอซีนี่คุณ
โอซีนี่คุณหมอ
ใครชื่อโอ่งไหนวะไม่มี
คนแถบเดียวกันนะเราอ่ะ
ไม่มีแล้วไอซีตรงเนี้ย
เขาอยู่สารคาม
โอ้โหไม่ได้ไกลกันหรอกจริงๆอ่ะ
มาครับ Thongsuk มาแล้วครับคุณหมอ
เอามาแล้วโอเค
เกินไป
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เออ
ได้ไปสี่อะพี่รู้ป่ะ
ขอบคุณไว้กำลัง
เอาหนันชน
โอนมา5,000
ขยันชน
กูถึงได้ยินแบบขอบๆเพราะเดี๋ยวก็มีคนมาชนกู
ได้จ่ายสดด้วย
3 2
สงสารพี่เขาหน่อยนิว
ผมรู้ว่าใช้เงิน
ทุกคนข้างหลังเงียบนะข้างหลังเงียบหน่อย
เมื่อกี้ไปคุยกันที่ลาดกระบังแล้วเนาะเห็น
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ ตามธรรมเนียม5พยัคฆ์มาขอจบนะฮะก็เอาเป็นว่าตัว30ไฟก็ยุติลงแล้วก็เป็นจบตัดจบเนาะ ก็ตามที่คุยกัน เนาะ เป็น
ครับ
อะไรนะเป็นเงินสดนะฝั่งละ2 ล้าน
ครับ
นะโอเคก็เดี๋ยว5พยัคฆ์เอา ให้ Thongsuk เลยค่ะ2 ล้าน
เฮียยง มีตังครบป่ะถึงป่ะ
โอ้ยเข้มเลย
เฮียจะทำอย่างนี้ดิ
วัน
พอดีนี่พอดีมันนี่พอดี
วันอยู่นะ
ไม่ต้องผ่านกลางที่สภานะถือว่าใจลูกผู้ชายให้กัน
อย่าพูดว่าพอดีดิบอกว่า
ใช้คำว่าพอดี
พอดี
ครับบอสเอง
จนจัดเลย
เดี๋ยวเบงมา
เฮียเรียกบอสผมว่าอะไรนะ
ซาโจ้หักภาษีนะที่จ่ายเข้าสภานะอีก300,000นะ
อะไรนะครับ
หักภาษีเข้าสภา300,000นะอย่าลืม
ใช่ปะเนี่ย ใช่ปะ
ตือไม่ได้ยินเดี๋ยวว่ามี2
เขาคุยกันไปแล้วเราไม่มาไงเราบ่นแต่เช็ดน้ำ
หัก30ก็ไปหาคนได้ดีที่บอสเบ่งดี
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณ Thongsuk ค่ะ
หักภาษีเข้าสภา300,000ก็หมดพอดี
ส่วนในเรื่องอเล็กยังไงก็คือต้องไม่ติดใจกันนะ
ไม่ครับ
ติดไหมพี่แบงค์
คนที่
ไม่ติดใจแล้วครับ
ปัญหากัน
ขอโทษ
มาคุยกัน
ขอโทษเขาดิ
ขอโทษครับที่ผมไปบิด
ครับผมครับ
แล้วผมอยากขอโทษอเล็กด้วยนะฮะที่โพสหาอเล็กแล้วเรียกอเล็กว่าปุ้ยครับ ผมขอโทษอเล็กด้วยนะ
โอเค
อเล็ก
ผมฝากบอกเลยว่า
ครับ
ผมชอบในเป็นห้าพยัคฆ์มาก ตั้งแต่ผมเล่นมาผมชอบห้าพยัคฆ์มากเล่นได้แบบ Respect ว่ะพี่ โคตรเฟี้ยว จริง
ขอบคุณนะบอสเหวง
แล้วผมขอมอบ2 ล้านนี้คืนไปให้พี่ ผมไม่เอา
เฮ้ย
จริง
เฮ้ย
ปฏิเสธนะ
เอา
ลองรอที่เลย
เปิดต่อแล้ว
โอ้โหไปคือซีนเกือบดีละซีนเกือบดีแล้ว
ครับ
มากครับ
ถือว่าพี่เล่นกันได้แบบ
จะได้เอาเอง
ได้แบบมันมาก ต้องอย่างนี้
อันนี้ผมขอพูดอะไรถึง
อ้นจะพูดอะไร
Thongsuk นิดนึงได้ไหมฮะ
เชิญเลยค่ะ
เมื่อกี้เหมือน
พอดีว่า ต้องขอบคุณ Thongsuk นะครับ ที่ทำให้แบบห้าพยัคฆ์เนี่ยได้ขับเคลื่อนได้แบบมีไฟกันอีกครั้งครับ ตอนแรกมันก็ฟาร์มกัน
มึงพูดมีไฟแล้วคนเพิ่งด่ากู
เปื่อยเนี่ยก็มอบแบบแรงขับเคลื่อนให้เราอะครับ ส่วนตัวผมเป็น FC ของ Thongsuk ทุกคนอยู่แล้วฮะผมเฝ้าดูจากการเติบโตของทุกคนเห็นตั้งแต่เหวงขับสุลต่านซิลิก้าพี่อ้วนฟาร์มหมู ใหญ่โตขับรถจิ๊บครับ แล้วก็เฝ้าดูเห็นทุกเติบโตมาเรื่อยๆครับ จนเป็นแก๊งที่เรียกว่าน่าจะเป็น ผมให้ว่า Thongsuk น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งที่นี่ฮะต้องขอบคุณจริงๆ Thongsuk มีเมล็ดพันธุ์ที่แบบค่อนข้างดีครับ แบบทุกคนเก่งทุกคนนะครับ เห็นตั้งแต่เริ่มต้นเป็นประชาชน ตั้งแต่สูตรเขียวมาเป็นสูตรดำครับ แล้วก็ขอบคุณที่สร้าง story ดีๆ ให้พวกเราให้รู้ว่าเราควรทำอะไรมอบประสบการณ์ แล้วเราจะเล่นกับแก๊งอื่นต่อไปในแบบไหนฮะ ผมสนุกมากนะครับ Thongsuk น่ารักมากครับ เล่นแล้วก็ผมมีความสุขแล้วก็สนุกกับ Thongsuk ครับ แม้ว่าวันนี้มันจะเสียไปแต่ผมคิดว่า น้องๆ หรือว่าซาโจ้อันเนี้ยได้อะไรมาเยอะครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณ Thongsuk จากใจจริงๆนะครับ ขอบคุณ
แล้วก็ผมขอพูดนะครับก็ขอขอบคุณ Thongsuk นะ ขอบคุณทุกคนเลย เพราะว่าผมกับพวกพี่อ้วนแหลมไอ้ใหญ่โตลูกชายผมนะแล้วก็ไอ้เหวงอ่ะผมก็ respect ทุกคนนะ น้องๆใน Thongsuk ทุกคนก็น่ารักแล้วก็ผมที่อีกอย่างนึงที่ผมอยากชื่นชมคืออยากชื่นชมห้าพยัคฆ์ทุกคนนะ ที่ทุกคนกล้าเล่นกล้าอะไรกับ Thongsuk แล้วก็
สุดยอดเลยพี่
เหตุการณ์นี้มันจะทำให้ทุกแก๊งในเมืองอ่ะกล้ามาเล่นกับ Thongsuk มากขึ้น ทุกคนจะไม่ได้รู้สึกเกรงหรือหวาดกลัวกับ Thongsuk ว่า Thongsuk จะโหดไป หรือเล่นกับ Thongsuk แล้วมันจะเสียหายหนักอย่างวันนี้ อย่างที่พวกผมเดิมพันกับทาง Thongsuk ไปอย่างที่เห็นแล้วว่าถ้าวันหนึ่งบอสเหวงเขาก็ไม่ได้โหดซะทีเดียวเขาก็มีเมตตาถ้าแบบเขารู้สึก
โอ้โห
อะไรล่ะ
พูดใส่เบงแบบ
นั่นแหละ ไม่ที่ผมจะพูดคือแบบ พี่ๆทองสุขจะได้ไม่ต้องมาแบบ อยู่กันแบบอย่างเหนื่อยๆอ่ะทุกแก๊งในเมืองเนี้ยพอเห็นถ้าห้าพยัคฆ์กล้าตีกับทองสุขอ่ะผมคิดว่าทุกแก๊งในเมืองเนี้ยก็ต้องกล้าตีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอ่ะผมคิดว่า เหตุการณ์ที่ผมตีกับทองสุขครั้งนี้มันก็จะอาจจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ
สุดแล้วพี่พวกพี่สุดแล้วสุดแล้ว
คือพวกผมก็
สุดแล้ว
พวกผมว่าอย่างแก๊งผมก็ เล่นเต็มที่เหมือนกัน
สุด
เต็มที่เหมือนกันเพราะว่าถึงแม้พวกผมจะเสียหายหนักแต่ว่าน้องๆทุกคน happy หมดเลยครับที่ อย่างที่รู้ก็คือกันไป7 คนทุกคนก็ happy แต่ว่าที่ผมมาขอยอมวันนี้ก็เพราะว่าผมเห็นความเสียหายที่ เรายังเขาเรียกว่าอะไรเรายังห่างกับทองสุขอีกเยอะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องเบรกตรงนี้ไปก่อนเพราะว่า ไม่งั้นมันก็จะเสียหายไปเยอะกว่านี้ แต่ story นี้ผมอยากบอกว่าทางห้าพยัคฆ์ไม่ได้เสียใจหรือรู้สึกเสียดายเวลาที่เล่นกับทองสุขนะครับทุกคน happy มากๆแล้วก็ขอบคุณทางทองสุขแล้วก็ มีอะไรที่ล่วงเกินทางทองสุขไป ผมในตัวแทนห้าพยัคฆ์ขอโทษแล้วก็ ขออะไรด้วยขอโทษแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ ถ้าทำอะไรล่วงเกินไปก็ขอโทษนะครับ แล้วมีโอกาสหน้า เราคงได้เล่นกันอีกแน่นอน
เช่นกันครับพี่
แน่นอนครับ
ถ้าพวกผมแล้วก็น้องๆผม พี่ผมล่วงเกินฝั่งนู้นไป ผมก็ขอโทษด้วยครับพี่ แต่ผม respect พี่นะ เยี่ยม
เช่นกันครับ
ขอบคุณครับ
ผมชอบ
ขอโทษด้วยนะครับพูดจาไม่ดีขอโทษด้วยนะ
เล่นได้เฟี้ยวมาก
นะ
ครับ
มันดีมันดี
เฟี้ยวมาก
ผมไม่มีอะไรติดใจนะไม่มีอะไรติดใจกับอเล็กหรือว่าทุกคนนะผมยังรู้สึกดีกับ
กูว่ามันติด
อยู่กับมึงอะไอเวงไอ้เหี้ย
กูว่าติดเนี่ย
นั่นแหละ
หมอไม่ต้องห่วงครับ
แต่ว่าผมบอกเลยว่าในวันหน้า
ไม่จบ
ผม จะต้องเล่นกับทองสุขอีกแน่ไม่ต้องห่วง ในวันนั้นเดี๋ยวทองสุข ไม่ได้ขู่พี่อ้วนเงียบก่อนเดี๋ยวกูลืมบท
จดไว้ในมือมันก็ละลายอ่ะเนาะจดไว้ในมือ
นั่นแหละ เดี๋ยว ตอนนี้พวกผมรู้อยู่ว่าพวกผมยังหาทองสุขเยอะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพวกผมจะ พยายามพัฒนาแก๊งของตัวเอง เพื่อที่วันหนึ่งทองสุขจะได้รู้สึกสนุกด้วยแล้วก็มันจะมันกว่านี้ฮะ รอได้เลยทองสุขมึงรอกูเลยเวง
ไม่
แย่
ตอนนี้ห้าพยัคฆ์ก็รู้แล้วหรอว่ามันต้องแบบ ต้องสู้กันอะไอ้เหี้ยแบบ ต้องเริ่มมีการต่อสู้ขึ้นมาแล้วนะ
โอเค
ขอบคุณทองสุขด้วยนะครับ
ขอบคุณทองสุขนะฮะ
ทั้งสองฝั่งนะครับ
ขอบคุณทองสุขทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
รอสภาก่อนรอสภาก่อนรอสภา
จะไม่ให้พูดอะไรเลยเหรอดูมึงแล้วกัน
ฟังสภาฟังสภา
อ้าวเดี๋ยวเรื่องแรกเดี๋ยวสภาจะขึ้นครูดาวให้นะครับทั้งสองแก๊งนะครับ นะแล้วก็เดี๋ยวฝากนิดนึงเดี๋ยวออกไปด้านนอกเดี๋ยวนักข่าวคงจะขอถ่ายรูปนะครับ ก็ถ้าไม่ยินดีให้ถ่ายรูปก็ตีนักข่าวได้เลยนะครับ
ไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
กูจะรั่ว
ว่าผมจะเล่น SF
เรื่องของครูดาวเอากี่วันเอาครูดาวกันไหม
ให้ห้าพยัคฆ์เสนอเลยครับ
ปีหนึ่ง
เพราะว่าห้าพยัคฆ์
สาม
ปีหนึ่ง
3 เดือนได้ไหมครับ
3 เดือน
7 วันครับ7 วันครับปกติครับ7 วันเลยฮะ
7 วัน
7 วันครับ
เอา7เนาะโอเคได้7วัน
ต้องฟ้าแม่
ครูดาวทั้งสองแก๊ง7 วันค่ะ แล้วก็เรื่องของการเยียวยาเนาะของห้าพยัคฆ์เดี๋ยวเราค่อยคุยกันหลังจากเสร็จตรงนี้เนาะแล้วก็อย่างที่เรารู้กันเนาะว่าสองแก๊งเนี้ยเป็นการทะเลาะวิวาทกันครั้งแรกของการมีการปรับเปลี่ยนกฎที่เรียกได้ว่าเป็นปรับเปลี่ยนกฎครั้งใหญ่พอสมควรก็ขอบคุณทั้งสองแก๊งที่เต็มที่กับสิ่งที่เล่นกันเนาะแล้วก็มีความ respect ในทั้งเรื่องของกฎกติกา แล้วก็เล่นกันได้อย่าง fair play แมนๆเล่นกันแบบนี้ก็สภาก็ต้องขอชื่นชมขอบคุณทั้งสองคนค่ะเอ้ยทั้งสองแก๊งค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
เรื่องของการถ่ายรูปเดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกเลยรางวัล
เรานึกว่าจะมีรางวัลให้แบบชื่นชม
ใครจะตกเป็นเมียเจ๊ตืออ่ะ
ไปเลย
ไปเลยครับ
ไปเลย
ไปครับไปถ่ายรูปร่วมกัน
โอเค
แน่ขอบคุณทุกคนแล้วไปถ่ายรูปไปพี่อ้วนไป
ไปแล้วพี่มาแล้วไปแล้ว
ชิบหาย
พี่อ้นเขาก็พูดดี
แล้วไม่เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเดินไม่ได้เดินไม่ได้เดินไม่ได้
X สิครับ X
โอเคเดินได้แล้วเดินได้แล้ว
ไปถ่ายรูปร่วมกันดีกว่าครับ
ติดคิวเลย
นี่
เพิ่งมาใช่ไหม
เออ
ทำไมอ่ะ